Hello，大家好，欢迎大家收看小胖哥频道วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องความแตกต่างของคนจีนทางตอนเหนือและคนจีนทางตอนใต้ ดังนั้นนะครับผมวันนี้ผมจะเอา2มณฑลนะครับผมระหว่างคนปักกิ่งและคน กวางตงมาเปรียบเทียบกันว่าความแตกต่างของเขาแตกต่างกันอย่างไร ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องความแตกต่างของจีนทางตอนเหนือ และก็จีนทางตอนใต้กันก่อนละกัน จีนทางตอนเหนือเนี่ยแน่นอนว่าทางตอนเหนือเนี่ยเวลาที่เขาพูดหรือใช้ภาษาจีนเนี่ยเขาจะใช้ตงเป่ยฮว่าคนจีนเนี่ยเขาก็จะรู้เลยตงเป่ยฮว่าก็คือภาษาจีนทางตอนเหนือ เราก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าทางตอนเหนือเนี่ยเวลาเขาพูดเนี่ยเขาก็จะชอบม้วนลิ้นเป็นเอ๋อฮว่าตอนใต้เนี่ยเขาก็จะพูดแบบว่าไม่ได้ม้วนลิ้นก็คือพูดเลย吃饭了吗ทางตอนใต้ของจีนเนี่ยชนกลุ่มน้อยค่อนข้างเยอะก็คือจะเป็นพวก少数民族ดังนั้นเนี่ยภาษาจีนที่เขาใช้กันเนี่ยก็จะเป็นฟั่งเหยียนเป็นภาษาจีนท้องถิ่นก็เหมือนกับภาษาอีสานหรือภาษาใต้บ้านเราประมาณนั้นเลย ทางตอนเหนือก็มีภาษาท้องถิ่นของเขาเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะฮะถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะเรียนภาษาจีนที่แบบเป็นจีนจริงๆ ผมก็จะแนะนำให้คุณไปทางตอนเหนือ ไปเรียนตงเป่ฮว่าตงเป่ถ้าเกิดคุณไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปกับการที่คุณพูดแล้วคุณจะต้องม้วนลิ้นตลอดเวลา หรือเวลาที่คุณพูดภาษาไทยแล้วคุณกระดกลิ้นตลอดเวลา อะไรประมาณนี้ ดังนั้นนะฮะผมทางตอนใต้เนี่ยเขาก็จะพูดแบบอย่างที่ผมพูดอย่างเงี้ย吃饭了吗你去哪里นะไอ้吃饭了เว้ยมันจะมีแบบแทรกภาษาท้องถิ่นเข้ามามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักว่ะมันดูมีเสน่ห์ว่ะซึ่งตัวผมเองเนี่ยตอนที่ผมเรียนอยู่ประเทศจีนผมเรียนอยู่ทางจีนตอนใต้ผมบอกแล้วมณฑลที่ผมอยู่อ่ะมันเป็นมณฑลปกครองตนเองก็คือจื้อจื้อ区นะครับผมเป็นมณฑลปกครองตนเองกวางซีจื้อจื้อ区ก็คือ เขตปกครองพิเศษมณฑลกวางซี ฟังแล้วดูดีป่ะมณฑลเนี้ยเป็นมณฑลที่ มีชนกลุ่มน้อยค่อนข้างเยอะมีวัฒนธรรมที่หลากหลายและก็มีคนจากหลายประเทศมารวมกันคือผมเนี่ย ชอบเรียนภาษาแบบท้องถิ่นอย่างนี้มากผมรู้สึกว่าลู่เชียงสุยสูเข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามแน่นอนเวลาที่เราไปอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมไปมณฑลกวางตุ้งซึ่งผมพูดภาษาจีนกลางผมมั่นใจว่าตอนนั้นเนี่ยผมน่ะพูดได้ชัดเจนนะผมต้องการถามเขาว่าสถานีรถไฟใต้ดินไปทางไหน นี่ตอนถามคนตอนใต้นะถามคนตอนใต้นะเขาฟังภาษาจีนกลางไม่ออกแก่ๆแล้วอารมณ์คนแก่นะครับผมต้องบอกอันนี้นะผมเคยไปทั้งปักกิ่งแล้วก็กวางโจวก็เคยไปมาแหละทีนี้เราจะมาพูดถึงความแตกต่างกวางโจวกับ ปักกิ่งแน่นอนกวางโจวอยู่ทางตอนใต้ปักกิ่งอยู่ทางตอนเหนือ เฮ้ยนี่แหละคือความแตกต่างเรามาพูดถึงเรื่อง ทางตอนใต้กันก่อนตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะเดินทางกลับไทยซึ่งไฟที่ผมเดินทางเนี่ยจะต้องไปขึ้นเครื่องบินที่กวางโจวแล้วผมจะต้องนั่งรถไฟใต้ดินไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งลงมาจากเกาเทียเกาเทียก็คือรถไฟความเร็วสูงใช่ไหมทีนี้ผมเพิ่งลงมาใช่ไหมและผมไม่รู้ว่าเฮ้ยรถไฟใต้ดินมันจะไปยังไงวะผมเลยไปถามเฮ้ยเรารู้แล้วว่าภาษาจีนตอนนั้นเราดีเราเลยถามเลย请问地铁站怎么走ผมถามนี้เลย 请问แบบเหมือนประโยคในแบบบทเรียนห้องเรียนเลยปะมี请问ด้วยนะให้请问ด้วยนะให้เขาถามหน่อยได้ไหม请问地铁站怎么走ประโยคในหนังสือเป๊ะๆเลยขอถามหน่อยสถานีรถไฟใต้ดินเดินไปยังไงโอ้โหคนไทยก็คงแบบพี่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 รถไฟใต้ดินไปทางไหนอะอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็ถามเขาแล้วเขาหันมามองเฮ้ย แล้วก็พยักหน้าสองทีเราก็ กลืนน้ำลายหน่อยกลืนน้ำลายก่อนกึ๊บ รอตอบรอคือลุ้นในใจว่ามึงตอบกูสิมึงตอบกูสิว่ารถไฟใต้ดินไปทางไหนแล้วเขาก็ส่ายหัวเขาฟังไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็พูดภาษากวางตุ้งมาปะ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 โอ้โห แบบ รัวปุ๊บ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  ทีนี้เราก็ฟังไม่รู้เรื่องเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเราเรียนภาษาคือภาษาจีนกลางเราก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องเราก็ พูดอะไรวะเรารู้ว่าเขาพูดภาษากวางตุ้งกับเราทีนี้เราไม่รู้ว่าเราจะสื่อสารกับเขายังไงดีเมื่อก่อนมันจะมีป่ายตู้ผมเปิดป่ายตู้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปในป่ายตู้นะครับผมว่า请问地铁站怎么走粤语พิมพ์คำว่า粤语ไปเลยเหมือนแบบ การอ่านอ่อนยังไงเนี่ยคือกูอยากจะพูดภาษากวางตุ้งนะนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ให้ผมเรียนภาษากวางตุ้งนั่นเองพอ search เข้าไปป่ายตู้พูดว่าอึมกอยอึมกอยมาก่อนอึมกอยเนี่ยมันจะแปลว่าขอสอบถามหน่อยขอโทษนะครับอึมกอย มาแล้วทีนี้คำต่อมาเนี่ยเราเคยได้ยินแล้วว่ามันคุ้นๆอ่ะอึมกอยไซยะจำเฮ้ยไซยะจำเฮ้ยประโยคมันคล้ายๆกันเลยไซยะจำคืออะไรตี้เถียจ้าเฮ้ยอึมกอยไซยะจำ请问地铁站เฮ้ยทำไมมันตรงกันอย่างนี้วะทีนี้ประโยคต่อมา อึมกอยไซยะจำอิมหิวยาเอ้ย怎么去啊เราฟังไปฟังมาเฮ้ยมันก็คล้ายกันอยู่นี่ว่ะดังนั้นเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้ผมเนี่ยอยากที่จะเรียนรู้ภาษากวางตุ้งนะฮะซึ่งตอนนี้ผมเองก็พูดภาษากวางตุ้งได้แค่ 20% ไม่ถึงกับพูดได้ 100% แต่เราสามารถพูดได้ประมาณ 20% อย่างน้อยผมก็สามารถสนทนาได้เวลาที่ผมคุยธุรกิจหรือคุยกับพนักงานด้วยกันนะฮะถ้าเกิดเขาเป็นคนกวางตุ้งผมก็จะเอ้ยในเซ็กฟันแมร์แล้วผมก็เลย ตัดสินใจพูดกับเขาว่าอึมก้อยไซยะจำอิมหือยะโหแล้วเขาก็ใส่มาเป็นภาษากวางตุ้งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแต่ผมรู้อยู่แค่ประโยคเดียวแม่งชี้ว่าตรงนู้นตรงนู้นไป อ๋ออ๋อฮะ แล้วก็โอเคเอาเชียร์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 แล้วก็เดินจากไปเลยนี่คือคนจีนทางตอนใต้นะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าความแตกต่างทางด้านภาษาทีนี้เรามาในส่วนของทางตอนเหนือกันบ้างตอนเหนือเนี่ยผมจำได้เลยตอนนั้นเนี่ยผมเคยไปเที่ยวปักกิ่งนะครับผมกู้กงนะฮะและด้านหลังกู้กงเนี่ยจะมีถนนสายเก่านะฮะเป็นหลักกู้กงเลยคือมันจะเป็นแบบถนนสายเก่าๆคือไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ว่า เนื่องจากเราเนี่ยชอบแบบสไตล์ที่แบบว่า ไม่ต้องการความเจริญชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกโคตรเก่าได้ยิ่งดีทีนี้ มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับผมที่ผมรู้สึกว่าคนทางตอนเหนือกับทางตอนใต้นี่จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งผมตอนนั้นผมกำลังจะเดินข้ามถนน นะฮะผมมีคุณยายคนหนึ่งเดินผ่านมาตึ๊บ อยู่ข้างๆผมนะอยู่ข้างๆผมเลยทีนี้เพื่อนผมอีกคนนึงเว้ยเรานะเนื่องจากเป็นคนไทย เราเป็นคนใจดี เราต้องการแสดงโชว์ให้เห็นว่าเฮ้ย เดี๋ยวป้าเดี๋ยวผมพาป้าข้ามถนนเองป้ายืนอยู่ตรงนี้นะป้าไม่ต้องไปไหนทีนี้เว้ยรถมันไม่จอดมันไม่มีไฟแดงตรงแยกตรงนั้น เราทำไงบ้างเรากับเพื่อนนี่เดินเลยเฮ้ยหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับ เราพยายามให้ป้าป้าเชิญครับป้าเชิญครับป้าเชิญครับเขาหันมามองผมงี้ สานี่มันกันสา ถามผมงี้ เฮ้ยไอ้หนุ่มมึงทำอะไรอ่ะ不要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 不别别别不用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 ปฏิเสธน้ำใจกันน่ะ <laughs> มันก็เสียหน้าเอาจริงๆคือต้องบอกก่อนว่าคนทางตอนเหนือเขาจะพึ่งพาตัวเองซะส่วนใหญ่ นะครับผมถามว่าหลายคนอาจจะดูใน YouTube นะครับผมจากยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับผมเขาอาจจะพูดถึงว่าโอ้ยคนจีนเนี่ยมันต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหต้องแย่งกันนู่นนี่นั่นจากที่ผมเจอนะมันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นที่แบบว่าเฮ้ยมึงจะรีบไปไหนมึงจะทำอะไรก็บางคนก็ชิวๆก็มีบางทีก็นั่งดูดบุหรี่นั่งอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมก็แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณไปช่วงตอนที่เขาทำงานเนี่ยแน่นอนมันแออัดกันอยู่แล้วตอนทำงานกับตอนเลิกงานเนี่ยถ้าถามจริงๆว่าคนตอนใต้กับตอนเหนือแตกต่างกันยังไงคนทางตอนใต้เนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆคนไทยเขาจะเป็นคนที่บางครั้งเขาจะ slow life กับการใช้ชีวิตบางครั้งเขาจะจริงจังกับการใช้ชีวิตแต่คนทางตอนเหนือเนี่ยเขาจะเป็นการที่ทำอะไรแล้วก็ต้องเร็วทำอะไรต้องสั่งแล้วต้องทำอะไรประมาณนี้ซึ่ง มันก็จะสไตล์การทำงานจะแตกต่างกันทางตอนเหนือเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นมณฑลหรือเป็นภูมิภาคที่อยู่ทางตอนบนของประเทศจีนอากาศเขาค่อนข้างหนาวเวลาที่เขาเดินอะไรพวกนี้เขาจะเป็นคนค่อนข้างเดินไวเพื่ออะไรเพื่อให้เหงื่อมันออกให้เราร่างกายมันเหนื่อยให้มันเลือดมันสูบฉีดมันจะได้ไม่หนาวแต่คนทางตอนใต้เนี่ยเขาจะเป็นอะไรเดินไปเล่นโทรศัพท์ไปเดินไปเล่นโทรศัพท์ไปมึงเดินเป็น10กิโลอ่ะคนทางตอนใต้เนี่ยคือเป็นคนที่ชอบเดินมากโคตรเดินเก่งเดินเก่งจริงเดิน10กิโล20กิโลมันก็เดินเดินไปเล่นเล่นคุยแต่ตอนอยู่จีนมันเดินได้อะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเดินบนทางเท้าแล้วมันปลอดภัย ไม่เหมือนที่ประเทศไทย <laughs> มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดจะถามว่าถ้าให้ผมเลือกผมก็ชอบทางตอนใต้มากกว่าเพราะผมรู้สึกว่านิสัยของคนเนี่ยคล้ายๆกับคนไทยแล้วคุยง่ายจบง่ายไม่เหมือนกับทางตอนเหนือที่มึงว่ามึงเถียงกูมึงจะต้องชนะกูคือบางอย่างเรายอมกันได้แล้วก็โอเค win-win ทั้งคู่นะครับผมคือทางตอนเหนือกูไม่ได้กูต้องเถียงให้ชนะมึงกูถึงจะเก่งกว่ามึงเราก็เลยรู้สึกว่า มึงเก่งอะแต่กูไม่ต้องการอะไรจากมึงอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็ถามว่าเราไม่ได้แบนคนจีนทางตอนเหนือนะเราก็มีอาจารย์หรือมีเพื่อนอยู่ที่จีนทางตอนเหนือเหมือนกันแต่ว่าเรารู้สึกว่า เราชอบคนจีนทางตอนใต้มากกว่าเรารู้สึกว่า เขาเป็นมิตรและ friendly นะครับผมและอีกอย่างเขาชอบคนไทยมากคนจีนทางตอนเหนือบางคนดูถูกคนไทยด้วยซ้ำก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรก็มาพูดถึงเรื่องความแตกต่างของคนทางตอนใต้และตอนเหนือก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากนะครับผมที่เข้ามารับชมก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดไลค์และกดแชร์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับเพจเสี่ยวพังเกิร์ลด้วยนะ จบละบ๊ายบาย